สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Madmosz Channel นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ วิธีการเพิ่มเทคนิคในการเอาชนะ Bike of Hell ให้เราเก่งขึ้นประมาณ 10% นะครับผมมันทำยังไงล่ะ นี่ก็ 6 นาทีเนาะเรา 535 เนาะคิดว่าจะสตาร์ตตัวเลยแล้วกันอะวิธีการนั้นก็คือครับ เรามองแบบไปไทยระยะไกลเลยครับผมมันจะมีสีสีอยู่ข้างบนบอกอยู่ใช่ไหม เราก็รู้แล้วว่าเอ้ยสีเนี้ยน่าจะเจอด่านอะไรบ้างอย่างเช่นด่านนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยมันเป็นดาวนะ เราก็สามารถพุ่งตรงไปได้เลยตรงนี้นะครับ ก็เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบเหมือนด่านงูนะเราก็แบบแตะนะครับ ก็จะวิ่งตรงแบบซิกแซกอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็จะเจอด่านที่เป็นเหมือนรูปหนวดนะครับ ก็วิธีการกระโดดปกติเลย แล้วก็ตรงนี้ผมจะใช้เทคนิคการเกาะข้างครับ เกาะข้างแบบนี้นะครับ จะเป็นการหลบเลเซอร์ที่ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ล่วงบ่อยไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นไปชิวๆนะครับ ชอบซ้ายกระโดดซ้าย ชอบขวากระโดดขวานะครับด่านพิซซ่า ตรงนี้ก็จะเจอพิซซ่าหมุนๆอย่างนี้ ก็กระโดดข้ามไปเลยครับ ก็ด่านสีฟ้านี่นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบ เร่ง speed อย่างเดียวใช่ปะก็ไม่ต้องกลัวอะไรมาก เพราะว่าเล่นง่ายนะครับ ก็อีกด่านหนึ่งนะครับ อันนี้ด่านตรงนี้จะเจอเค้กตรงนี้นะครับ ระวังชนขอบนะครับ แล้วก็ด่าน drop ตรงนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะ drop ร่วงกันค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการก็ชะลอความเร็วนะครับ แล้วก็กระโดดลงมาเลยปกติ ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนแท่นปาตังโกนะครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ เฮ้ตรงนี้เป็นเครื่องบินจะเจอจุดจัมป์อยู่จุดหนึ่งนะครับ นี้ปึ๊บโอเค ก็ระวังร่วงนิดนึงนะครับ ตรงนี้กระโดดข้ามปกติครับ ผมจำได้นะครับว่าเฮ้ยมันเคยหลอกมันเคย ทำให้เราร่วงยังไงนะครับ ผมก็ประมวลผลในผลว่า เอ้ยไม่ใช่ผมประมวลผลในหัวว่า เราจะต้องแบบ หลบตรงนี้นะกระโดดตรงนี้นะอะไรเงี้ยตรงนี้อันนี้เป็นเหลี่ยมๆนะชนมุมแล้วกระโดดนะครับ ชนมุมแล้วกระโดด ชนมุม ชนมุมแล้วกระโดดชนมุมแล้วกระโดดครับผม ชนมุมแล้วกระโดด ชนมุมแล้วกระโดดตรงนี้ด่านน็อตนะครับ ด่านน็อตเนี่ยก็จะให้กระโดดข้ามแบบปกตินะครับ แค่ให้รู้ไว้ว่าตอนที่เราขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอีกอันหนึ่งเฟืองอีกอันหนึ่งเรากระโดดข้ามตรงนี้ปึ๊บแล้วกระโดดมาตรงนี้ ใช่ไหมไม่ยากใช่ปะทุกคนโอเค ไปต่อนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายเหมือนกัน ตรงนี้ก็ไม่ต้องกระโดดเลยครับ ก็แค่พุ่งชนมันเฉยๆใช่ปะ โอเคเราก็เข้าเส้นชัยแบบสวยๆนะครับ โอเคทีนี้เราก็รู้เทคนิคแล้วนะครับก็เวลาเนี่ยมี6นาทีนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราล่วงน้อยเนี่ยครับต่อให้เรา เริ่มที่หลังเขาประมาณ1นาทีถึงครึ่งนาทีเนี่ย เราก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ครับเพราะว่า6นาทีเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับถ้าเกิดเราเล่นเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันว่าเฮ้ยมันจะมีด่านที่ว่ายากยากอะไรอยู่บ้างนะครับที่โอเค ก็เริ่มออกตัวเลยนะครับก็จะเจอด่านสีเขียวนี้ก่อนนะครับที่เป็นสะพานนะครับ ก็พุ่งไปนะครับเราจะเจอ2ข้ออันนี้นะครับ วิธีการชะลอความเร็วนะครับสำหรับบนคอมพิวเตอร์นะครับให้เรากด AD รัวๆนะครับถ้าเกิด เป็นบนมือถือเนี่ยให้เรากด จอยสติ๊กหมุนๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะชะลอความเร็วให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเจอจุดที่มันชะลอนะครับ โอเคครับโอเคตรงนี้นะครับก็จะเจอที่เป็นเนินอย่างนี้ปุ๊บเรากระโดดข้ามไปเลยครับเพราะว่าความเร็วมันถึงนะ ตรงนี้นะครับเราก็จะรู้แล้วเอ้ยจุดต่อไปมันจะเป็นจุดกระโดดนะครับก็ กระโดดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่ต้องกระโดดทีละขั้นนะกระโดดแบบยาวๆเลยนะครับตรงนี้ก็ถ้าเรารู้แล้วมันจะเข้าปล่องไปได้เลยปึ๊บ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 แต่มันจะช้านะครับบางคนก็แบบ กระโดดข้ามแบบเหมือนด่านงูอ่ะนี่เจอด่านตึกนะครับ ด่านตึกเนี่ยเราก็จะโอเคร่วง จะมองจุด3จุดนะครับที่เราควรโฟกัสนะครับคือจุดถ้าเกิดเรากระโดดจากแท่น speed ตรงนี้นะครับให้ไปแท่นที่3นะครับโอเคว่าถ้าเกิดไปแท่น2เนี่ยให้ข้ามไปแท่น3เหมือนกันครับลองดูนะครับ ปึ๊บ ไม่ใช่ผมพูดผิดนะครับแท่น2เนี่ยให้กระโดดข้ามไปแท่น3นะครับแท่น3นี้ปึ๊บกระโดดข้ามปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็กระโดดขึ้นมาปึ๊บเพราะมันไม่น่าถึงนะครับโอเค เนี่ย หรือว่าจะใช้วิธีนึงก็ได้นะครับคือกระโดดข้ามข้างบนเมื่อกี้แล้วไม่ต้องต่อขั้นอยู่นะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าชัวร์นะครับชัวร์เลย ตรงนี้ครับจุดที่เป็น speed นะครับก็จะเจอกับด่านใบไม้นะครับให้เรากระโดดก้าวทีละขั้นนะเพราะมัน ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะครับ โอเค ไม่ยากไม่ยากใช่ไหมไม่ยาก ตรงนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นข้างบนนะครับจะเจอจุด dash อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ไม่ต้องกระโดดนะครับแค่ตัวไปชน ปึ๊บสายลุงนี้ก็จะก้าวข้ามได้2ขั้นนะครับแต่เกือบล่วงอยู่ <laughs> เกือบล่วงอยู่เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็โดดยาวๆไปเลยครับเพราะมันถึงนะ โอเค เป็นไข้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เรารู้ว่ามันมีความเร็วถ้าเกิดกระโดดข้ามมาเมื่อกี้เรา ล่วงครับตรงนี้จะเป็นรูตรงกลางนะครับแต่ถ้าเกิดความเร็วถึงก็ข้ามไปยังท่อได้เลยนะ ชึบ ตรงนี้ถึง สีแดงนี่ก็ถ้ามันไปซ้ายหลบซ้ายถ้าไปขวาหลบขวานะครับ โอเคมันไปเนี่ยโอเคมันไปขวา มันออกซ้ายนะครับเราโอ้โหเราล่วงนะครับ โอเค อาจจะมีร่วงบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเหมือนอุณหภูมิประเทศไทยสมัยนี้ครับแบบร้อน ร้อนแต่ว่าก็เป็นฤดูหนาวฤดูหนาวที่ร้อน ก็งงเหมือนกันว่าจะฤดูหนาวหรือฤดูร้อนนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับก็ตรงนี้ไม่มีอะไรครับผม แค่มัน พื้นไม่เสมอกันเท่านั้นเอง นะครับโอเค ไปครับผม full speed full speed ไปเลย full speed ไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับ